ครับคุณผู้ชมครับเรากลับเข้ามาสู่ตลาดนัดสุขภาพวันนี้เราเปิดตลาดพูดคุยกับร้อยโทหญิงศิริธิดาชูโชคกุล นะครับน้องเล็กซึ่งมีผลงานสร้างผลงานให้กับประเทศชาติมากมายเมื่อสักครู่บอกว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็มีวิธีการที่จะหาอะไรมาช่วยเหลือแก้ปัญหา
ก็
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดกล้ามเนื้อข้างหลัง
ค่ะ
นะครับอย่างเยอะๆเลยเพราะพวกนี้จะเป็นเยอะนะ
ค่ะ
เวลาใช้เพราะว่าต้องออกแรงเยอะหรอ
ใช่มันเป็นการกระชากตัวเวลาเขาเรียกว่าท่าลันจ์ก็คือท่าโถมแทงเนี่ยค่ะ
อย่างเงี้ยนะ
อืม
อย่างเงี้ยนะลัน
ท่านั้นอ่ะ ท่านั้นน่ะแบบเป็นการกระชากของกล้ามเนื้อมากๆเลยเพราะมันเป็นการเขาเรียกท่าระเบิดก็คือระเบิดพลัง ในทางวิทยาศาสตร์
แล้วได้คะแนนเยอะด้วยใช่ป่ะถ้าเกิดถูกคู่ต่อสู้
มัน เป็นท่าที่แบบต้องพุ่งเข้าเป้าด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้กล้ามเนื้อเยอะมาก ทั้งตัวเลยในกีฬาฟันดาบนะคะ
พอมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตรงนั้น
อืม
ท่านี้ก็จะใช้ได้ยากมากเพราะทรมานมากใช่ไหม
ใช่อ่ะแบบแค่ยืนเฉยๆนั่งนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยยังปวดเลยอ่ะ
มันก็ปวดแล้วถ้าเกิดไป
<laughs> ใช่ว่ามันประสิทธิภาพก็จะไม่ดีขึ้น
เคยค้างบ้างไหม เคยค้างบ้างไหม
มัน
เคยไหม
ไม่เคยถึงขนาดแบบว่าเจ็บปุ๊บแล้วก็หยุดขอพักหยุดอะไรอย่างงี้ไม่เคยอะค่ะแต่จะแบบว่าเออ
แต่ก็ทนไป
ทนทนมากกว่า
แต่ก็เป็นพิษนะถ้าเกิดทนเขาบอกเป็นโทษมากกว่าเป็นผลบวกนะเป็นผลลบมากกว่า
ใช่ค่ะ ก็จะกลายเป็นเรื้อรัง
ใช่ทีนี้บอกว่าพอเป็นแล้วก็ไปหาอะไรมาทั้งทานด้วยแล้วทำอะไรดูแลยังไงอีก
ทั้งทาน ก็มีเรื่องของการทำเขาเรียกอะไรอะกายภาพก็คือไปหาหมอกายภาพมีการทำอัลตราซาวด์แล้วการทำ
อือฮึ
shock wave อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ฝังเข็มด้วย
shock wave แล้ว
อ่า
อัลตราซาวด์แล้ว
ใช่อ่ะ
ฝังเข็มด้วยนี่เอาทุกศาสตร์เลยเหรอไปหาหมอดูมั้งอย่าง
เอาทุกอย่าง
<laughs> พวกหมอที่เขา
<laughs> มัน
เข้าทรงเจ้าอะไรพวกนี้ป่ะ
<laughs> ก็คือเรารู้อยู่แล้วไงว่ามันเป็นเพราะอะไรก็คือเรื่องนั้นก็คือแบบว่าถ้าแบบโดนคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยค่อยไป
ไม่พี่ไม่รู้ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังคุณพ่อคุณแม่พาไป
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีค่ะค่ะก็ไปหาหมอที่เป็นด้านสมัยใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่หายอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีใช่ไหม สมัยใหม่ รักษานานไหม
นานหนูเป็นมา <laughs> ติดทีมชาติมา8 ปีคือไปตั้งแต่เริ่มเลย
เหรอ
ค่ะก็รักษาก็ไม่หายเพราะว่าต้องซ้อมหนักคือร่างกายไม่มีช่วงเวลาได้พักไงคะเพราะว่าตอนเล่นเนี่ยก็คือพอเป็นปุ๊บเนี่ยหาหมอพอหมอหาหมอปุ๊บหมอบอกว่าต้องหยุดพักรักษา
ไม่ใช่หรอกพักไม่ได้คุณผู้ชม
พักไม่ได้มันต้องซ้อม
พอพักแล้วก็โดนปลดออกจากทีมชาติ
ประมาณนั้นนะคะใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าต้องร่างกายต้องแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เมื่อเจอปัญหาแล้วหาตัวแก้ปัญหาแล้วหาไม่ได้ทำยังไง
ก็พอดีว่าบังเอิญที่แบบไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นสินค้าก็โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใจก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะก็ไม่รู้จะรักษาด้วยวิธีไหนก็พยายามทุกวิถีทางใช่
ที่เห็นก็คือตัวนี้ใช่ไหม ไอ้ขวดเหลืองๆเนี่ยนะ
หยกเทพ ค่ะ <laughs> ก็เขาโฆษณาว่าสวยสุด
มันทำอะไรมันมีอะไรทำให้เล็กสะดุดใจ
<laughs> ก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการกลสรรพคุณของเขาเนี่ยจะเยอะมากเขาคือรักษาเหมือนแบบเป็นยาครอบจักรวาลอารมณ์แบบประมาณนั้นน่ะ
ครับ ครับ ก็ตกใจเนอะเห็นว่าโอ้โห
<laughs> แล้ว เรา เห็น
ผสมเพียบเลย
ใช่ใช่อย่างแบบว่า
เครื่องผสมเพียบเลย
<laughs> อย่างแบบอารมณ์แบบรู้สึกแบบว่าแค่ยาหม่องน้ำเนี่ยมันผสมแบบ นิดหน่อยพวกพิมเสนการบูรอะไรอย่างเงี้ยมันยังทำให้เรารู้สึกว่าเรา
มันร้อนๆวูบวาบวูบวาบอะไร
หายบวมหายอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีขึ้นแต่นี่เขาผสมตัวยาจีนด้วยก็เลยแบบอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยอยากเอามาลองดู
แล้วได้อ่านบ้างไหมว่าเขาผสมอะไรบ้าง
ก็เนี่ยค่ะ <laughs> ที่เขาเขียนไว้ข้างขวด
เต็มไปหมดเลย
เอาแค่เอามาโชว์
นะครับ มี
ค่ะ
ตำรับที่ประกอบด้วยตัวยา20ชนิด
อืม
กุ๊กชุยโป้
ฟังไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นจีนไง
<laughs> เทียนน้ำแชร์
<laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วพี่เคยสัมภาษณ์เฮียเขา
ค่ะ
พี่อ่านไม่ถูกอะแต่เฮียแกพูด
อืม
เราก็ฟังภาษาจีนลิ้นมันแข็งนะครับ
ค่ะ
ไปเจออะไรทำให้เราตัดสินใจที่จะใช้มัน
ก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกก็คือดูจากตัวผสมของเขาว่ามีอะไรแล้ว
ครับ มันเยอะดีเนาะ
ใช่ <laughs> มันแปลกดี
แล้วก็ชื่อไม่เคยได้ยินเลย
ค่ะก็ใช้ยาฝรั่งมาแล้วมันไม่หายก็ลองใช้ยาจีนดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม
ครั้งแรกที่ได้สัมผัสมีความรู้สึกยังไง
โอ้มันเย็นนานทำให้แบบรู้สึกสบายกล้ามเนื้อมาก
มันไม่ร้อนหรอกเหรอ
มันเย็นเย็นร้อนร้อนบอกไม่ถูกมันไม่เชิงร้อนมันเป็นแบบเย็นแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วกลิ่นมันหอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ร้อนนะคะหนูว่ามันไม่ร้อนมันก็คือแบบเย็นเย็นสบายมากกว่า
อาการที่เกิดขึ้น
ช่วงแรกเนี่ยมันใช้เวลานานแรกๆก็คิดเหมือนกันว่ามันจะหายไหมอะไรอย่างเงี้ย
โม <laughs> ใช่ป่ะเขา
แต่จริงๆแล้ว
บอกว่าไงเขาบอกว่าฉีดพ่นโดยที่ไม่ต้องนวด
ไม่ต้องนวด
เราก็ฉีดไปเลยฉีดหลัง
มันอยู่ที่หลังด้วยนวดไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแค่ฉีดยังลำบาก
ก็หาข้างๆ
<laughs> ก็ฉีดฉีดฉีดก็ฉีดบ่อยฉีดทั้งก่อนเล่นแล้วก็หลังเล่นคือฉีดนึกได้ก็ฉีดนึกได้ก็ฉีดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฉีด เหรอ
เพราะอารมณ์แบบ
ลองใช่ไหม
ใช่อารมณ์แบบรู้สึกว่ามันเป็นแบบคือยามันต้องใช้เวลาอยู่แล้วอะค่ะมันก็แป๊บเดียวมันไม่หายมันอยู่ที่เราว่าเราจะดูแลขนาดไหนอะไรเงี้ย
ในความรู้สึกของเราคิดอย่างนั้นด้วย
ใช่
ว่าจะใช้เขาก็ต้องใช้เวลาด้วย
ค่ะ
นะครับแต่ครั้งแรกที่ฉีดพ่นไปความรู้สึกก็แค่เย็นๆ
แต่ว่ามันสบายไงเหมือนแบบเวลาเราจะเล่นกีฬาเนี่ยมันต้องมีการวอร์มกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยพร้อมที่จะเล่นใช่ไหมคะอันนี้มันก็เหมือนเป็นการวอร์มด้วยนิดนึงนะคือมันเหมือนกับแบบพอฉีดไปแล้วรู้สึกเหมือนกับ
ครับ เหมือนกล้ามเนื้อมันถูกวอร์มแล้ว
ใช่กล้ามเนื้อมันถูกวอร์มมันยืดหยุ่นของมัน
ด้วยตัวของมันเอง
เราก็ยิ่งเราไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยพร้อมมากขึ้น
ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาเนี่ยพอฉีดพ่นความรู้สึกของเราเองนี่ก็วอร์มแล้ว
อืม
แต่ก็ยังไปวอร์มเพื่อที่จะต้องเล่นตามปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
และมีความรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราพร้อมมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะมันเหมือนเขาเรียกว่า range of motion ก็คือจะแบบมากขึ้น
ครับผมอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษอาจจะมึนอาจจะงงแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเธอจะมาอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่ได้รับตรงนั้น
<laughs> ค่ะ
มีอะไรบ้างแล้วดียังไงปัจจุบันเป็นยังไงนะครับสักครู่เดียวครับ